หม่องเห็ดมันอยู่ <laughs> ไม้ขัดคอมันอยู่นี่ โอ้ย ดอกงามขนาด เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เด้อจะมาเก็บเห็ดยูคาเด้อ เห็ดผึ้งขมหมายเก่าเด้อค่ะ จักสิหมานหรือบ่หมานเด้อ แห้งแห้ง ไปค่ะ ไปเลาะเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ตะเว็นกะเที่ยงล่ะ สามดอก สี่ดอก โอ้ย แล้งคัก ดอกแตกเบิด อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ดีแท้ นี่อีกสองดอกค่ะ โอ้ย บ่สังเกตดีๆ บ่เห็นเลย ดอกกำลังงามเลย นี่ดอกนึงค่ะ โอ้ย สองดอก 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 จักสิเหลียวเห็นบ่ค่ะ ตะเว็นเที่ยงแล้ว แดดจะส่องกล้อง สองดอก สองดอก ห้าดอก โอ้ย หกดอก เหลือตาเขาเนาะ 12 ดอกบ่หม่องนี่ ตรงนี้สองดอกค่ะ โอ้ย ตรงนี้สามดอก อุ๊ย สี่ดอกค่ะ สี่ดอก สี่ดอก ดอกน้อยดอกหนึ่ง น้อยคักน้อยแน่ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง หม่องเห็ดมันอยู่ <laughs> ไม้ขัดคอมันอยู่นี่ โอ้ย ดอกงามขนาด สำหรับเก็บเห็ดรอบนี้ก็จะมีให้เก็บได้แค่มื้อนี้มื้อเดียวล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อต่อไปก็บ่มีเห็ดให้เก็บแล้วค่ะ เพราะว่าเห็ดมันก็เฒ่าก็เปื่อยไป ดินก็แห้งแล้งไปแล้วค่ะ เก็บบ่ทันก็เฒ่าถิ่มเปื่อยถิ่มไปซื่อๆ ค่ะ ก็มื้อนี้ก็มาเก็บตกเห็ดที่เหลือตาคน ที่เขาเหลียวบ่เห็นนะคะ ก็พอได้เก็บได้ไปแกงอยู่เด้อค่ะ ก็มีดอกงามๆ เหลืออยู่ค่ะ แล้วก็ต้องรออีกฝนหน้านู่นล่ะค่ะ ถึงจะมีเห็ดให้เก็บค่ะ สิกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อ เห็ดก็ได้ค่อนตะกร้านี่ล่ะค่ะ ย่างเป็น 10 กิโลเลย เมื่อยหลาย สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ